เสื้อสวยๆ ใส่ได้ทุกโอกาสมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อ ลักษณะผ้าคล้ายผ้าชีฟองนะคะ คุณลูกค้าเป็นทรงคอกลมแขนสั้นนะคะ เป็นงานปักนะคะ ปักแบบสไตล์ scallop นะคะ และตัวนี้ก็เป็นงานปักทั้งทั้งผืนเลยค่ะ คุณลูกค้า ช่วงแขนก็ ดีไซน์สไตล์แบบคุมช่วงต้นแขนนะนะคะ คุณลูกค้าเป็นแขนสั้นนะคะ ด้านหลังด้านหลังก็จะมีการปักเช่นเดียวกันนะคะ ทรงแขนเก๋ๆมากเลยค่ะ คุณลูกค้า มีซับในสายเดี่ยว เป็นผ้าชีฟองเย็บติดให้นะคะ สีที่เพนนีใส่อยู่นี่คือสีเลือดหมูนะคะ คุณลูกค้าใส่ไซส์ S อก สามสิบหก ค่ะ เวลากางออกมา ทรงแขนดูสวยเก๋มากเลยนะคะ ใส่ออกงานยิ่งสวยหรูเลยค่ะ ความยาวของเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสอง ครึ่งสะโพกอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ ทรงกำลังสวย ทรงไม่ได้เข้ารูปนะคะ คุณลูกค้า นะคะทรงแขน สวยเก๋ที่ทรงแขนนะคะ งานปักได้สีครีมนะคะ แดงเลือดหมูนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้มีไซส์ขนาด สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีสามสีค่ะ สักครู่ค่ะ คือสีแดงเลือดหมูนะคะ คุณลูกค้า สีกรมค่ะ กลมออกน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้า สีกรมออกน้ำเงินนะคะ สีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าปักด้ายครีมสวยหรูทุกสีเลยค่ะ ใส่ออกงานได้ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ ใส่ทำบุญได้เลยค่ะ ที่สำคัญเบื่อยากด้วยนะคะ คุณลูกค้า เป็นงานผ้าพื้น งานปัก detail แบบ มี detail รายละเอียดค่อนข้างเยอะ นี่นะคะ ช่วงตรงนี้ตรงคอก็มีการใส่ตะขอให้แน่นหนาดีค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ งานปัก ค่อนข้างละเอียด นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ คุณลูกค้าเนื้อไม่ได้หนานะคะ ไม่หนาและไม่บางนะคะ และมีซับในให้ด้วยนะคะ ซับในเป็นผ้าชีฟองอะค่ะ งานปักถมได้สวยอะค่ะ แมท ได้สีกับ สีเสื้อทำให้ เสื้อผ้าเราดูโดดเด่นด้วยค่ะ คุณลูกค้า สีกรมนะคะ สีกรมนะคะ กลมออกน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้า ไปแมทไม่ยากนะคะ ใส่กางเกงสีครีมสีขาวได้ หรือใส่สีเข้มๆไปเลยก็ได้อะค่ะ คุณลูกค้า ใส่คู่กางเกงกระโปรงผ้าซิ่นได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้า ไม่แน่ใจเรื่องขนาดสอบถามได้นะคะ รุ่นนี้เป็นขนาดปกตินะคะ ไม่ได้เข้ารูป ไม่ได้เข้ารูปมากเลยค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าที่เคยใส่ไซส์ S ไซส์ M ปกติใส่ไซส์เดิมได้เลยค่ะ ไซส์ สี่สิบหก ก็ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้าสวยหรูดูดีค่ะ เหมาะกับทุกโอกาสค่ะ เรียนเชิญนะคะ สนใจรุ่นนี้ ตอนนี้บางขนาด บางสีเริ่มขาดแล้วนะคะ ช้าหมดนะคะ คุณลูกค้า ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ